ไอ้เจิงเอายายบุญมาออกมาเดินต้นต้นนี้นะครับอยากให้เอาออกเพราะว่าเสียวมันุ้นที่ว่าเป็นต้นแบบเดียวกับต้นที่ลมเสบ้านไอ้เจิงอะลมแรงมากยายหนีพายุนะครับลมแรงมากเลยนะครับตอนนี้ย้ายเร็วกลับบ้าน ทั้งลมทั้งฝนนะครับ